ทุกท่านคงสงสัยใช่ไหมครับว่า ทำไมต้นตาลมานอนแอ้งแม้งอยู่นี่ผมขออนุญาตบอกที่มาที่ไปจริงๆแล้วต้นตาลนี่ก็คือ ต้นตาลที่คุณลุงสารแกปลูกไว้นะครับ ต้นตาลต้นนี้อายุ ประมาณสองปีได้นะครับ สาเหตุที่ต้องย้ายก็คือ เราได้ถนนเราได้โครงการขยายถนนใหม่ซึ่งถนนที่ลุงสารแกปลูกไว้น่ะมันเป็นถนนหน้ากว้างประมาณสักสี่เมตรแล้วผมได้ทำโครงการของงบประมาณไปขยายเป็นหกเมตรเพราะนั้นต้นตาลที่ลุงสารปลูกจึงต้องย้ายครับ วันนี้เราก็เลยเล็งมาที่ สุ่มปลายักษ์นี่ครับ ซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่มีต้นตาลเลยเราก็เลยย้ายต้นตาลจากตรงที่ลุงสารปลูกเดิม เอามาลงตรงสุ่มปลายักษ์นี่นะครับเดี๋ยวเราก็จะปลูก เป็นแนวตามแนวถนนยาวไปเลยนะครับให้เป็นทิวของต้นตาล วันนี้ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกันนะครับมาช่วยกัน ปลูกต้นตาลนะครับ ต้นตาลที่ลุงสารแกปลูกไว้เมื่อสองปีที่แล้ว วันนี้ทุกคนเริ่มเห็นคุณค่าและทุกคนเห็นว่า มันเป็นอย่างหนึ่งเป็นอัตลักษณ์ของบ้านเราซึ่ง ตำบลต้นตาลควรมีนะครับนี่นะครับ ดูนะครับนี่พลังของชาวบ้านนะครับ นี่ครับทุกคนมาด้วยใจนะครับทำด้วยใจไม่มีค่าจ้างนะครับ <laughs> ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ อันนี้ ก็คือบรรยากาศของ สุ่มปลายักษ์เรานะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเขาก็จะปลูกเป็นทิว แถวยาวไปนู่นเลยนะครับ ให้มันสวยงาม นี่ครับ นี่ครับ
ไปตัดไม้ที่เราขึ้นมาดีกว่า
ป้าเนาะเป็นไงมั่งครับวันนี้มาปลูกต้นตาลเป็นไง
สนุกมากเลยค่ะ
อ่าแล้วแล้วเราจะปลูกกันไปทำไมเนี่ยต้นตาลอะไรเนี่ย
ไว้ให้ลูกหลานเราดูวันข้างหน้าไงคะ แต่เรานะคงจะไม่ได้ดูตอนมันใหญ่อ่ะ
ว้า เราไม่มีโอกาสได้ดูตอนมันใหญ่แต่
อ่าตอนออกลูกอะไม่ได้ดูอะ
แต่ลูกหลานเรานี่แหละจะได้เห็น
ได้ดูแน่ ลูกหลานเราได้ดูแน่
อ่า
ค่ะ
อ่าน้องบัวตองเป็นไงเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยค่ะ สนุกค่ะ
เออไอ้ได้ได้ข่าวว่าย้ายกันมาสองวันแล้ว
ค่ะ
ชาวบ้านมากันเพียบเลย
เยอะค่ะ มาเยอะ
ช่วยกันช่วยกัน นี่นะครับนี่เดี๋ยวจะย้ายต้นตาลต้นนี้มาลงตรงนี้ อ่าแล้วนู่นเลยครับพระเอกของงานนู่นเลยครับ ลุงสารของเรานะครับ นี่ครับ วันนี้ลุงสาร ลุงสารครับเป็นไงบ้างครับลุงสารเห็นสิ่งที่ลุงสารทำเมื่อสองปีที่แล้วกับวันนี้ชาวบ้านทั้งตำบลเราเห็นความสำคัญของต้นตาลที่ลุงสารทำแล้วก็
อ่า
วันนี้ทุกคนอยากเอาต้นตาลที่ลุงสารปลูกไว้กลางทุ่งเอามาโชว์ตรงสุ่มปลายักษ์เพราะว่าตรงสุ่มปลายักษ์เนี่ยนักท่องเที่ยวเยอะทุกคนอยากให้เห็นต้นตาลลุงสารมีความรู้สึกไงบ้างครับลุงสาร
ก็ภูมิใจที่ว่าต้นตาลเริ่มโตให้เขาดูได้แล้ว <laughs>
เอ้า อ่า ลุงสานบอกภูมิใจนะครับ ต้นตาล โอ้ ดูนะครับ ดูนะครับ
ยกปูนนะ
ปล่อยไว้งั้นแหละ
เดี๋ยวยกให้หน่อยไม้เสือกไม่เข้า
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรงนี้สองคน
อ่า
ไอ้เครื่องมือตรงนี้ คู่คู่กันคู่คู่กัน
ดูนะครับ
หนึ่งสองสาม
นี่นะครับ ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ
ค่ะค่ะลูกค่อยๆค่อยๆ
ไม่ได้ง่ายเลยนะครับ ดูนะครับ ทำกันมาสองวันแล้วนะครับ
ค่อยๆค่อยๆเอาไม้
เอ้า
ค่อยขยับไหม
หนึ่งสองสาม
ระวังนะคะ
ดูนะครับ ดูนะครับ ดูลุงสานแกนะครับ
โอเค
แกมีความสุขและแกก็ปลื้มใจมากเลยที่วันนี้ ทุกคนเห็นความสำคัญของต้นตาลที่แก
ดีเลย
เป็นไงครับ
เลยสวยสวยสวยมาก
นี่
เอียงมาต้องตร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 ง
นี่
อันนี้ให้พวกมึงเอาเอาจอบ
<laughs> นี่ ดูทั้งทุกคนมีความสุขนะครับ อ่า
อ่ะต้นนี้สวยมากเลย
อ่า คุณอดุลเป็นไงบ้างครับ
เหนื่อยแต่ว่าภูมิใจที่วันนี้เราได้เป็นตำนานในอนาคตให้ลูกหลานเราได้รับรู้ว่าเออรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายวันนี้ได้ปลูกต้นตาลไว้ให้ลูกหลานได้ดู
โอ้
ดีครับ
สุดยอดมากครับ นี่แหละครับ เห็นหรือยังล่ะครับว่าความรักความสามัคคี ที่ใดที่มีความรักความสามัคคี ที่ตรงนั้นเจริญแน่นอนครับ เบื้องหลังที่ท่านเห็นนั้นนะครับ สุ่มปลายักษ์สูง ยี่สิบ เมตร กว้าง สิบห้า เมตร ทำจากไม้ไผ่ในตำบลเราสร้างโดยชุมชน สร้างโดยชาวบ้าน วันนี้เป็นอัตลักษณ์ของสองพี่น้อง เป็นตัวแทนของบ้านเราไปแล้ว